สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้พามาเบิ่งหางบั้งไฟกุ้งเจริญทรัพย์ครับนักสู้จากเมืองศรีนะครับผมศรีสะเกษนั่นเองนะครับผมอ่านะครับผม สวัสดีครับ อาจารย์กุ้งนะครับผมมื้อนี้เป็นยังไง
มันนี่ก็เหลือแต่หมาที่เรา
เหลือแต่หมานคือเก่านะครับผมลุงหลอดเสียตลอดนะครับผมเป็นบั้งไฟที่ไฟปุ๋ยอีกแล้ววะ
ปุ๋ยด้วยครับ ไฟปุ๋ยครับ
มื้อนี้บั้งไฟปุ๋ยนะครับบอกพี่บอกน้องนะครับ
ครับผม
เมื่อที่วันฝนตกรถติดกับบั้งไฟปุ๋ยนะครับมื้อนั้นวันที่ได้สี่ร้อยนี่ <laughs> ราคารุดสนั่นหวั่นไหวนะครับผมโอ้โหอ่ามารอลุ้นรอเชียร์ครับบั้งไฟปุ๋ยเห็นว่ามาเนี่ย
ครับผม
เอาให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับผมหาราคาต่ำๆนี่นะครับบั้งไฟปุ๋ยนะครับผมบอกพี่บอกน้องก่อนนะครับ เหลือแต่หมานครับมื้อนี้นะครับผม ได้คิวได้เกาะ
คิวหาครับ
ได้คิวหานะครับหวานเจี๊ยบนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ กุ้งเจริญทรัพย์นะครับ
ปุ๋ยตา ปุ๋ยตามาบิน
ปุ๋ยตามาบินนะครับผม <laughs> โอ้ย
เดี๋ยวจะมาครับ FC นะครับ
เหลือแต่หมานครับโอเคบอก FC นะครับผมปุ๋ยตามมาบินนะครับผม <laughs> มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับกุ้งเจริญทรัพย์รับรองหวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
ครับผม